เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เกมครองเมืองนะเออไม่ใช่ในเกมสงครามตอนนี้เรารับบทเป็นสหรัฐอเมริกานะ ครับ
I would if I could.
ตอนนี้เราก็กำลังสู้รบกันอยู่ ตอนนี้ผมโอ้ ตายกันหมดเลยอ่ะพี่ ปืนน้องก็ตายกันแล้ว เพิ่มกองกำลังได้ไหมเนี่ย ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไป โห ตายกันหมดเลย ยิงไปครับ ตอนนี้เราก็กำลังเคลื่อนพลนะ วางไว้ก่อน เอาออกก่อนแล้วกัน วางไว้นี่แหละ โอ้โหทีมเราก็ตายไปหมดแล้ว โอ้ เราสามารถสร้างอะไรได้บ้างเดี๋ยวขอดูกล้องส่องดิ นะฮะ ตอนนี้เราก็นี่ มีกองกำลังนะ เนี่ยนะกองกำลัง โอ้อันนี้คือศูนย์หลักนะตัวเฮดอ่ะ เออไม่สิหรือเปล่าวะผมก็ไม่เข้าแน่ใจ โอเค เราต้องเฮ้ยโอ้โห เกือบตายนะพี่ระเบิดลง เดี๋ยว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  มีกล่องลำเลียงอะ เดี๋ยวเราต้องสำรวจนะเราต้องสำรวจเราต้องสำรวจ เฮ้ยลูกพี่รอผมด้วย โหเร็วกว่ารถไฟอีก โหเร็วกว่ารถไฟตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอาเอาขึ้นไม่ได้ เราต้องไปศูนย์หลักนะ เอามันขึ้นไม่ได้อะ อ๋อได้แล้วนะอ๋อต้องจำนะ อันนี้คือศูนย์หลักนะอ๋อ
Why is our drum major not playing?
สวัสดี
Hey, follow me.
ตามมาตามมาโชมี ตอนนี้เราก็ต้องดูลาดราวนะ อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน คืออะไรเนี่ย โอ้อะไรอ่ะไม่ อ่ะได้เริ่มเกมใหม่อ่ะเนี่ย โอเคโอเคไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรถือว่า restart โอเคนะ โอเค ยิงไปเลยยิงไปเลย
Let's go this way.
มีรถไฟมาโอเคนะ ทำการยิงกันแล้วนะ กองกำลังซูมิ
All right. Go.
โอเค ตอนนี้เราจะ จะพาไปสู้สู้ซึ่งซึ่งหน้า ตรงไปเลยครับผม นี่เราสู้กันซึ่งซึ่งหน้า เราจะทำการสู้กันซึ่งซึ่งหน้า โอ้ขึ้นก็ช้าจัง ตามมาแล้วนะกองกำลังเราตามมาแล้ว ก็ เอาเลยจัดการ
Let's go.
เอื้อเดี๋ยว ปืนผม สู้เลยครับสู้เลยมาเลย เอื้อ โอ้จะตายจะตาย กลับฐานก่อนไม่ไหวฮะ เอื้อกูตายเฉย ไม่เป็นไรฮะเรามีตายเกิด โอเคเราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง อืม อะไรวะเนี่ยบ่อน้ำ บ่อน้ำอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ามีอะไรบ้าง โอ้ ที่กำบังอ่ะเนี่ย ป้อมปราสาทเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดิ อ่ายังไงติดติดติด ติดเข้าไปไม่ได้ช่างเถอะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ อันนี้คือเป้าหมายหลักใช่ไหมโอเค อันนี้เพื่อนเราก็ยังยิงอยู่นะ
Hey, follow me. Go. Hey, follow me.
ไป
Let's go.
เดี๋ยวเขาขี่ม้าไปเลย Let's go ขี่ม้า ขี่ตามรางรถไฟไป อันอันนี้ก็พวกเดียวกับเรานะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน
Got it. For Vicksburg.
Don't aim at me. Got it. We're probably going to lose.
This way, follow me. Let's go.
มา มากันยกเรือ เรียบร้อยเนี่ยผมตายกันเลย แต่ผมเดินไม่ได้เนี่ยโหเดินช้าเกิน
Follow me.
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอามาเล่นเกมให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ครับผม